5นะแตกกับแสนนะมาดิ แล้วมาขนาดนี้เอ้ย แล้วมารัวๆทุกคนเงินรางวัลก้อนโต มารัวๆเอ้ยแสนปะเนี่ย แสนมาทุกคนเงินรางวัล mega ฮะ super mega
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยวันนี้อยู่กับเกมกระต่ายแห่งโชคลาภนะฮะมากับทุน 35,000 บาทนะก็วันนี้จัด bet 2,000 แบบตึงๆนะแบบยั่วๆไปนะ bet 2,000 นะ มาก็กดไปเรื่อยฮะ bet 2,000 นะเกมนี้ก็เป็นเกมที่เกมโปรดเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะไปลองเกมใหม่ๆมาบ่อยจัดช่วงนี้มาไหวเขาหนึ่งตัวจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตฮะ เฮ็ด มาดิ 40,000 50,000 นะจังหวะนี้เรามาเฉย 60,000 อะไรวะเนี่ย มาเฉย 60,000 แค่ตำลึงมาเฉยวะทุกคนถ้าเป็นพวกเกมเสือเกมอะไรเงี้ยมันจะเป็นตำลึงอะไรอย่างงี้นะฮะแต่นี่เป็นเกมกระต่ายไงแล้วมาทุน 35,000 ไงแล้วเป็น 2,000 อ่ะ นะมันก็ เอาเรื่องนะกี่ 60,000 มางงๆเลยงงเลยไป 2,000 นะ บทจะไม่มาก็ไม่มานะ มาดิจังหวะนี้ เฮ้ย เกือบเต็มกระดานใครตัวเดียวนะทุกคน มันพูนะพูหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ 3,600 มา ได้อยู่แล้วจังหวะนี้กำไรเน้นๆนะกำไรอยู่ที่ 50,000 มาอีก 6,000 ฮะไป 2,000 เอาเรื่องนะทุกคน มา ส้มมาอยู่แต่ก็ไม่แตกก็ไม่ได้นะ เงียบไปละเงียบไปแล้วจังหวะนี้วายเข้า เฮ้ยยังไง หนึ่งกิฟ ยังไงมาไหม มาไหม เราเงียบเลยทุกคน5 หมุน 10 หมุนแล้วยังไม่ได้เลย มาดิ 3,600 เกือบละ เกือบอะได้แค่เกือบนะ มาดิ ก็ใครมีเกมอะไรแนะนำอะไรก็บอกกันได้นะตอนนี้เรามีกลุ่มนำสล็อตแล้วนะฮะใครที่อยากเข้าก็คอมเมนต์บอกกันได้พูดคุยกันได้นะอยากให้เล่นเกมไหนนะมีสูตรไหนอยากให้ลองบอกกันได้ตลอดนะเดี๋ยวจัดให้ดูแน่นอนนะ 3,600 มาดี เราวายเข้าอีก เดี๋ยวก็จะอุ้ยมาอีกแล้ว5มาอีก 30,000 มาเอ้ย 60,000 ดิ 60,000 นี่มาอย่างเงี้ยเหมือนเดิมฮะลายเดิมฮะจังหวะนี้ลายเดิมมาฮะ มาอีก 60,000 ฮะ เอาเรื่องนะมาอีก 60,000 นะแล้วแตกเป็นแสนนะจังหวะนี้ เกือบแสนนะเรามาทุน 35,000 นะแตกเกือบแสนแล้วมาดิ เรามาขนาดนี้เอ้ย เรามารัวๆทุกคนเงินรางวัลก้อนโต มารัวๆเอ้ยแสนมาเนี่ย แสนมาทุกคนเงินรางวัล mega ฮะ super mega ต้องเข้าแล้ว super mega ปะเนี่ย จังหวะนี้ เล่นเด็กดูนะเล่นเด็กมันดูไหม น้องๆหนูๆ 130,000 140,000 150,000 อุ้ย 200,000 300,000 920,000เชี่ยเลยเนี่ย 920,000ไป2,000บ้าไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โหรอช้าอยู่ใหญ่ฮะจังหวะนี้ขอกดอีกเลขสักนิดนึงนะโหเขาแตก คูณ 35,000แตกเป็นล้าน นะเป็นล้านเลยเหรอพี่ <laughs> เร็วนี่ เวลาแตกดีจัดแจกดีจัดเลยทุกคนสำหรับเกมนี้นะฮะกระต่ายโชคลาภนะผมไม่ค่อยได้เล่นนะแจกดีจัดเลยวันนี้นะไม่60,000โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับแตกไป1 ล้านนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ